โอเคนะผมก็กล้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมเซฟเอวในการ EVO AC อีกแล้วนะ ก็วันนี้เราอยู่กับเจ้า Yamaha R1M ปี 2020 นะผม โอ้ยยับขอยับแป๊บนึงนะ คืนนี้ผมเปิดเพื่อความสวยงามนะผมแต่รู้สึกก็จะมันจะเริ่มไม่สวยงามแล้วนะ โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะผม ก็เป็น Yamaha R1M ปี 2020 นะผมก็อย่างที่เห็นกัน ตัวนี้มันก็ได้เรื่องของแต่งถามว่าเยอะไหมเยอะกว่า R1 นะผม ส่วน เรื่องการลงมอดเนี่ยอาจจะลงแตกต่างจากวิธีที่ผมเคยสอนมาทั้งหมดเลยนะเพราะว่าวิธีนี้ผมยังไม่เคยสอนนะผมก็อย่าเราจะมาสอนลงเลยนะโอเคผมก็เดี๋ยว มาดูของแต่งก่อนดีกว่านะก่อนที่เราจะไปสอนลงนะผม ของแต่งจากข้างหน้าแล้วกันนะผม ชิวครับผมเป็นชิวใสเนาะแล้วก็มี หมุดกระจกสีเงินนะผม แล้วก็ข้างล่างปั๊มแบมโบ้นะผมแล้วก็สายผัก ของอะไรไม่รู้อันนี้จำไม่ได้นะ น็อตเนี่ยเป็นน็อตไทเทนะผม ไทเท ข้างหน้าเฉพาะน็อตนะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยคือมันก็เป็นน็อตเดิมอะเห็นไหมตรงเครื่องเห็นไหมน็อตเดิมนะผมท่ออันนี้อยากจะบอกว่าได้ท่อพิเศษมานิดนึงท่อนี้เราไม่เคยเห็นกันทุกมอดที่ผมเคยรีวิวมาคือไม่เคยเห็นนั่นก็คือท่อแอโร่นะผม นี่ฮะ เป็นหามุมก่อนนี่ฮะ แอโร่นะผม เป็นแอโร่แบบ จะเรียกว่าท่อกระป๋องมันก็ไม่ได้นะผม แต่ท่อมันไม่พูดง่ายมันไม่ โอ้โหยังไงอะ มันเหมือนท่อพวกทรง MotoGP อะนะ ก็คือข้างในมันไม่มีไส้อะไรเลยนะผมก็เป็นท่อเปล่าๆมาเลยนะ ก็เป็นท่อลั่นสุดจะลั่นเลยนะผมโอเคครับผมก็ มีแค่นี้แหละนะผมสำหรับเรื่องท่อนะ แล้วก็มาดูด้านหลังด้านหลังนี่ ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะผมแล้วก็ ล้อนี่เป็นล้อ มาเชส เลยนะ IRIM Racing ผมจำได้ละก็คือ เป็นล้อเดียวกันกับของ H2 นะผมเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วที่ผมเคยรีวิว H2 ไปนะ เป็นล้อเดียวกันเลยนะผม แล้วก็ มีอะไรรีวิวอีกไหมนะ ไม่น่ามีแล้วนะผมก็มีแค่นี้แหละนะผม โอเคครับผมก็สำหรับเจ้า Yamaha R1M ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เอามาแล้วนะแต่ว่า มันมีน้องคนนึงก็ขอมานะผมว่า ให้ ทำไมมืดจังเลยวะ อยู่ดีก็มืดนะแป๊บนึงนะผม โอเค ก็มีน้องคนนึงก็ขอมาบอกว่าพี่ขอ mod ไอ้ตรงภาพปกที่ผมเอาไปใส่ตอน สอนลง GTA FiveM อ่ะนะเขาบอกว่าขอ ก็อ่ะ ส่งไปให้เขาแต่เขาลงไม่เป็นอ่ะก็เลยเอามาสอนเลยแล้วกันนะผม โอเคผมก็มีแค่นี้นะผมเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการลง mod กันเลยนะผมโอเคนะผมก็สำหรับวิธีการลง mod นะผมก็ใช้ 3 แอปหลักๆด้วยกันนะผมนั่นก็คือTXD2 แล้วก็ ตัวแอป ZA นะผมแล้วก็ GTA IMG2 นะผมก็มี3หลักเอ้ย3แอปหลักๆที่เราต้องใช้นะผม อย่างแรกนะผมให้ทุกคนนะผมกดเข้าไปที่แอป ZA ฮะ แล้วเลื่อนหาไฟล์รถของเรานะผมใครโหลดไปที่ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะผมใครโหลดไปที่ Mega ก็อยู่ที่ Mega นะผมแต่ตอนนี้ผมย้ายไฟล์มาที่ไฟล์ที่ผมสร้างมาเองนะผม ไฟล์ตัวรถเนี่ยมันจะชื่อว่า R1M 2020 20 War Gel นะผม ซึ่งตอนนี้ผมทำไฟล์ตัวจริงๆเนี่ยหายไปเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยบรรจุให้อีกทีนึงนะผมโอเคฮะก็กดเข้าไปเลยฮะ แล้วจะได้เจอกับ พวกนี้นะผมก็คือ แนะนำ แตกไฟล์นะผมจะกดวิว ทุกคลิปที่ผมกดวิวเนี่ยคือมันไม่ต้อง ลงแบตภาพไงแต่นี้มันต้องลงแบตภาพนะผม โอเคผมก็เขาจะแถมท่าขับมาให้ด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงนะผมเพราะว่าผมตอนนี้ผมยังลงไม่เป็นนะผม โอเคผมก็กดออกมา แล้วก็กดเข้าไปที่ไอ TXD2 นะผม กดที่ไฟล์สีไอชมพูนะผม ออกมาก่อนแป๊บนึงนะ โอเคแล้วมันจะอยู่ที่หน้านี้นะผม ให้ทุกคนนะผมกดตามผมเลยนะก็กดเข้าไปที่Android นะผมเข้าที่ Data ฮะ แล้วเลื่อนหาไฟล์ Com Rockstar Game นะผม แล้วเข้าที่ไฟล์ฮะ เลื่อนหาไฟล์TEXDB นะผมแล้วก็กดเข้าที่TXD นะผมนี่ฮะ TXD ตัวนี้คือสามารถใช้ของ mod ตัวอื่นก็ได้นะผมถ้ามันไม่ลงทับกันนะหมายถึงว่าสมมุติว่าไอ้ TXD ตัวนี้มันเป็นของ NRG 500 แต่ว่าเราจะลง FCR 900 อย่างเงี้ยก็คือเราให้เราอะ ใช้ของ NRG 500 ได้นะผมก็คือลงทั้งสอง mod ได้เลยโดยที่ใช้ TXD แค่ตัวเดียวอะนะผมเนี่ยลงแบบภาพอะมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือลงแบบนี้แหละนะผม แล้วกดเข้าไปที่TXD นะผม TXD ตัวนี้ก็คือมันเป็นของ mod นะผมของ mod S1000 นะ ก็ ใช้อะไรก็ได้นะผมใช้ TXD ของอะไรก็ได้นะผมเว็บร้อยเว็บอะไรของคุณก็ใช้ได้หมดนะผม ขอแค่ว่ามันมีแค่ txd.txt นะผมขอแค่ว่ามีตัวนี้ก็พอละนะผม โอเคผมก็กดติ๊กถูกไปแล้วก็กดเซตนะผม กดบวกฮะแล้วกดเข้าที่ ฟอนต์ อ่านถูกป่ะไม่แน่ใจนะผม ฟอนต์ไออะไรสักอย่างนึงแหละครับผมบนสุดนะครับผมที่มันเป็นรูปภาพอ่ะกดเข้าไป มันจะมีอยู่2อันนะผมก็คือ2อันบนเนี่ย ให้ทุกคนนะผมไปดูก่อนว่า ไอ้มอดภาพเนี่ยมันเป็นของอะไรนะผม ก็นี่ครับผมมันเป็นของ อันที่2นะผมเนี่ย โอเคครับผมก็กดเข้าที่อันที่2นะผม โอเคผมขออนุญาตออกแล้วกัน ออกเลย โอเคผมก็ออกมาแล้วนะ เราก็เลื่อนหาไฟล์รถของเรานะผม ของผมอยู่ที่ เนี่ย กดเข้าไปที่ เดี๋ยวดิแป๊บนึง แล้วกดเข้าไปที่ R1 2020 นะผมกดเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะเขาจะเจอกับตัวนี้นะผมเรากดติ๊กถูกตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่า ผมจะเข้าแบบนี้แล้วกันนะผม ก็กดทั้งหมดนะผมนี่ฮะตรงข้างๆไอ้รูปติ๊กถูกนะผมกดตรงนี้ไป แล้วกดติ๊กถูกนะผม อันบนสุดเนี่ยกดอันที่2นะผมที่มันชื่อว่า over die อะไรสักอย่างเนี่ยนะผม แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะผมระหว่างที่รอโหลดเนี่ย เราออกมาได้เลย เพราะว่ามันจะทำการโหลดอยู่นะผมเนี่ยมันจะขึ้นโหลดอย่างนี้ให้นะผม เราก็ไปลงตัวรถกันเลยนะผมก็กดเข้าไปที่แอป GTA IMG2 นะผม แล้วกด Open ฮะ แล้วก็เลื่อนหา ไฟล์เข้าที่ Android นะผมแล้วก็เข้าที่ Data ฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ของ Rockstar Game นะผมอย่างเงี้ย กดเข้าที่ไฟล์ฮะ เข้าที่ TEXDB นะผมกดเข้าที่ไฟล์ GTA 3 IMG ผมสอนไปแล้วนะสำหรับวิธีการลงไฟล์ GTA 3 IMG นะผมก็ เข้าไปดูกันได้นะผมในช่องผมนะ โอเคผมพอเรากดเข้ามาเนี่ย มันขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมซึ่งรถที่ผมจะลงเนี่ยเป็น FCR 900 นะผมใครจะลงเป็น NRG ก็ได้นะ โอเคผมลง FCR 900 นะกดค้างฮะ แล้วกดอันที่2นะผมอันนี้ฮะ กดออกมานะผม ออกมาอีกนะผมแล้วก็เลื่อนหาไฟล์รถของเรานะผมอยู่นี่นะ โอเคก็นี่ครับผมกด save ไป แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะผม โอเคก็เป็นการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับวิธีการลง mod R1M นะเดี๋ยวเรารอไอ้ทั้งวนนี้โหลดก่อนนะผมก็คือมันยังโหลดไม่เสร็จนั่นเองนะผมรอมาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะผมเพื่อเป็นการแน่นอนว่า mod ที่เอาลงไปแล้วเนี่ยมันไม่หลุดแน่นอนนะผมอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมเล่น GTA ตัว Lite อยู่นะผมนี่ฮะ GTA FiveM ตัว Lite นะผม มันไม่หลุดแน่นอนนะผมเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในเกมกันอีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้ผมขอรอไอ้ตัวนี้ก่อนละกันนะผม รอมันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะผมเพื่อเป็นความแน่ใจเลยว่ามันจะไม่หลุดนะผม โอเคผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะผมเราก็กดโอเคไปแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในเกมแล้วนะผมว่ามันจะหลุดหรือไม่นะผม โอเคนะผมก็สำหรับวิธีการลง mod ก็ง่ายแสนจะง่ายนะผม อีกอย่างหนึ่งไฟท้ายและไฟหน้ามันก็ติดนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน <laughs> ก็คือมันมีหลาย mod ที่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องไฟหน้าและไฟท้ายนะผมถามว่าทำไมผมต้องพูดถึงก็คือ บางคนเนี่ยลงไปแล้ว บาง mod เนี่ยมันไม่มีไฟหน้าไฟท้ายมันก็จะดูไม่สวยนะผมแต่นี่มันดูสวยขึ้นมานิดนึง แล้วทำไมกูยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย เป็น <laughs> เฮ้ยยกไม่ขึ้น ขึ้นละ ตอนนี้ผมจะ หาท่าขับไม่ได้นะเพราะว่ามีคนขอมาบอกว่าพี่ขอท่าขับ R1 หน่อยก็ กูยังไม่มีอ่ะตอนเนี้ยก็คือ mod R1 ที่ผมแถมไปทั้งหมดก็คือมันไม่มีท่าขับเลยนะ เฮ้ยทำไมยกไม่ขึ้นเนี่ย เป็นไง อันนี้งงกับชีวิตแล้วทำไมยกไม่ขึ้น หนักอะไรมันวะ อันนี้ผมลองปิดไฟหน้านะ อ้าว ยกไม่ขึ้น เอ้า ขึ้นละเอ้ยทำไมมันยกไม่ขึ้นนะปกติผมยกอย่างเดียวเลยนะ เอ้า อันนี้ผมเริ่มงงกับชีวิตละ ก็อ่ะเดี๋ยวพูดถึงท่าขับก่อนแล้วกันท่าขับเนี่ยตอนนี้ผมยังหาไม่ได้นะคนที่ขอมาก็รอหน่อยแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมจะไปพยายามไปหามาให้นะผมท่าขับที่ผมจะหาเนี่ยก็คือมัน เอาแบบให้มันได้ทุกคันเลยแล้วกันสมมติเราขับเวฟเงี้ยมันก็ได้ทั้งท่าเวฟด้วยนะผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีแค่นี้แหละนะผมก็สำหรับวิธีการลง mod ก็ง่ายแสนง่ายนะ โอเคผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ผมขอ10ไลค์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ โอเคผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมไปละบ๊ายบาย